สวัสดีครับ วันนี้ อยู่กับเรานะครับ ตะวันออกนะครับผม เราก็จะมา ซ่อมพัดลมกันนะครับ อันนี้เป็น พัดลมคอหักครับ นี่ครับ พัดลมคอหัก ลูกค้าเอามาให้ซ่อมนะฮะ อาการเสียนะครับก็ นี่แหละครับหักแบบนี้นะครับ อะไรมันหักชำรุดแล้วนะครับ มันแก้ไม่ได้แล้วนะครับ มันต้องมีอะไรเปลี่ยนนะครับผม เราก็จะใช้อะไรอีกตัวนะครับผม ที่มันมีลักษณะคล้ายๆกันนะฮะ นี่นะครับ ตัวตัวคล้ายๆกันนะครับ เราก็จะใช้อะไรตัวนี้ เป็นฐานของตัวนี้นะครับ ฐานมันพังแล้วตัวนี้ เราก็จะมาแกะ แกะมอเตอร์ออกนะครับ แล้วก็จะเอามอเตอร์ตัวนี้มาใส่ เปลี่ยนชุดหน้ามาใส่ชุดนี้นะครับผม โดยจะใช้ฐานตัวนี้นะฮะ ฐานดีๆนี่นะครับ วิธีแกะนะครับ แกะเราก็ต้องเริ่มจากการแกะตรงนี้ก่อนนะครับ สลักมันก่อนนะครับ มันจะมีสลักใบพัดอยู่ตรงนี้นะครับ ใช้ ใช้ค้อนนะครับ เคาะเคาะเคาะ เคาะให้มันลงนะครับ แล้วก็ลองใช้คีมดึงดูนะครับ โอ้ว่า ถ้าดึงออกก็คือออกเลยนะครับ ถ้าดึงไม่ออกก็ ใช้อะไรแหลมๆ อย่างเช่นตะปูนะครับ มา ตีสลักมันออกนะครับ ปรับกล้องหน่อยนิดนึงนะฮะตีสลักมันออกนะครับ สลักมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตัวนี้ โครงไออะไรด้านบน ชุดนี้เราจะเอาออกเลยนะครับ จะเหลือไว้แต่แท่น แกะสลักนะครับ ใช้ตะปู เข้าไปตีนะครับ สลักมันหลุดลงนะครับ ครับเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ นี่นะครับสลักมันจะหลุดลงไปแล้วนะครับ ถ้าเราใช้ นี่นะฮะ อย่างตัวนี้ผมใช้นี่นะ ต่อเข้าไปนะครับ สลักมันจะค่อยๆเคลื่อนลงไปนะครับ ทำการโซโล่เลยครับ ตัดเส้นนี้ออกครับ นี่นะครับตัดออกมาแล้วจะเป็นแบบนี้ เหมือนเดิมครับปอกสายไฟตัวนี้เพื่อไปต่อเข้ากับตัวนั้น แล้วก็เอาตัวนั้นมาต่อเข้ากับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ไปต่อเข้ากับตัวนั้นนะครับ นี่เราจะแกะส่วนหน้ามันออกนะครับตะแกรงออก แกะตะแกรงออกจะเจอผืนใบนะครับผม หมุนออกเลยครับ หมุนใบพัดลมเนี่ยหมุนไปทาง ซ้ายนะครับ แล้วก็ดึงใบออกครับ จากนั้นก็ดึงไอ้ตัวล็อก ด้านหลังตะแกรงออกครับ ด้านหลังตะแกรงออกตะแกรงจะหลุดแล้วครับหลุดออกแล้วครับ เหลือแต่หัวเพียวๆอย่างนี้นะครับผม ก็ การแกะออกนะครับ นะครับ แล้วก็ถอดสลักออกครับ
ถ้างั้นท่านโอนแล้วส่งสลิปมาให้เด้อ บ่ต่อแอไว้ธนาคารออมสิน
นี่นะครับ ถอดสลักออก เหมือนกันกับตัวเมื่อกี้ ถ้าเราไม่ถอดสลักออกเราจะดึงแกนออกไม่ออกนะครับ แกนพัดลม เราจะดึงไม่ออกนะ หลุดแล้วครับ หลุดแล้วก็ดึงออกเลยนะครับ ดึงด้วยความระมัดระวังนะครับ ดึงแรงเดี๋ยวระบบมันจะ ชำรุดได้นะครับ นะครับ แกะออกเหมือนเราเปิด ฝา กระปุกปลาร้าเนี่ยนะครับผม นี่ ดึงออก ปึ๊บ อ่ามันติดสายขาปลานะครับตัวนี้ จะตัดสายออกนะครับ ฮาตาลีนี่ แกะยากอยู่นะครับ บางรุ่น เหมือนเขาแบบออกแบบว่า ให้ถอดซ่อมยากๆหน่อยนะยังไม่เหมือนรุ่นใหม่ ปึ๊บ แกะออกนะครับ ชุดหลักมันก็ตัวนี้เอามาใส่ตัวนี้ปั๊บ เฮ้ยผมลืมใส่แกน เอาแกนใส่ก่อนนะครับ แกนใส่เข้าไป ปึ๊บ ชุดท้ายเข้าไป ปึ๊บ เราเปลี่ยนแผนใหม่นะครับผมเนื่องจากเฟืองท้ายมันไม่เข้านะครับใส่ไม่ได้นะครับเราก็จะ นี่นะครับใช้ตัวเดิมของมันนะครับแล้วก็ เอาน็อตตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ ใส่ตัวนี้เข้าไปนะครับ น่าจะใช้ได้เลยนะครับ เพื่อนๆ ปึ๊บ ขันน็อตสองตัวนี้นะครับหลุดออกเลยนะครับครั้งแรกของผมเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ แล้วเราก็ จะใส่ไอ้ตัวตัวเดิมของมันนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะฮะ จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องไปแกะมอเตอร์มอเตอร์ก็ได้นะครับ พอดีมันเป็นครั้งแรกในการซ่อมคอ พัดลมของผมเหมือนกัน ก็ใส่เข้าไปเลยนะฮะ แล้วก็เอาอะไรเดิมมันใส่นะครับแล้วก็เชื่อมสายไฟเข้า นะครับ เอาสายไฟนะครับ ลอดเข้ามานี่นะครับ ก็ใส่เข้าไปครับ เข้า นี่นะฮะ นี่นะครับเพื่อนๆใส่ได้แล้วนะครับ เนี่ยใส่เข้าไปมันจะ น็อตรูมันจะตรงกันพอดีนะครับ ปรับหัวได้ แล้วเราก็เอาน็อตขันเข้านี่เลยครับผม ขันเข้าไปเลยนะครับ เอาน็อตขันครับ มันจะร้องเสียงกระตาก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  ใส่เข้าไปครับ โอเคเรียบร้อย จื้อ ง่ายๆจริงๆไม่ต้องไปแกะไอ้ตัวนี้เลยนะฮะ ถ้ามันไม่ได้เสียอะไรนะครับ เปลี่ยนแค่ไอ้ตัวนี้ก็พอนะ เพื่อนๆเราก็ปอกสายไฟไว้แล้วนะครับ แล้วก็จะต่อเข้าด้วยกันนะครับผม สายสีแดงก็ใส่แดงนะครับ ขาวก็ใส่ขาว ดำก็ใส่ดำนะครับ อีกสายหนึ่งก็ใส่กันนะครับผม ออกสีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ มันไม่แน่ใจว่าสายไฟมัน สายไหนเป็นสายไหนก็ไปดูตรงใต้ฐานนะครับผม เช็คได้จากใต้ฐาน ไปไล่สีอยู่ใต้ฐานดูได้ สายคาปาสองเส้นนะครับ สี ใส่เข้าไป พันไว้ อันนี้เขาเรียกว่าท่อหดนะครับ เรา ใช้แทนผ้าเต็บได้ ปั๊บใส่เข้าไปครับ ต่อสายเข้าด้วยกันครับ ก็เลื่อนไปอย่างนี้นะครับ ก็ใช้ไฟแช็กครับ ลนครับ บีบให้มันเข้าครับ โอเคครับ ใส่ตามสีเลยนะครับ มันสั้นไปหน่อยครับ ปาดออกอีกครับ ไฟล้นครับ สีขาวได้แล้วนะครับ หนึ่งเส้นครับ ครับ ต่อได้แล้วหนึ่งเส้นนะ ต่อไปก็สีดำนะครับ จะให้ดีต้องบัดกรีนะครับ อันนี้ถ้าเราพันก็ต้องพันให้มันแน่นๆ คิดถึงเรื่องการใช้งานก็ จะให้ดีก็บัดกรีนะครับ สีดำครับ เสร็จแล้วครับ หล่นครับ ต่อไปสีแดงครับ สีแดง หมุนครับหมุนครับ สีแดงเข้าแล้วครับสีแดงเข้าแล้ว หมุนครับ ต่อมามันก็เป็นสีนี่นะครับคนละสีนะครับผม อันนี้จะออกสี เลือดหมูนะครับส่วนตัวนี้จะเป็นสีเทาๆนะ ก็ ประกบมันเข้ากันเลยนะครับ นี่ครับเพื่อนๆทีนี้เราจะทำการทดสอบกันแล้วนะครับผม ทำการต่อสายไฟอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะ ใช้ปลั๊กไฟเสียบเข้ากับไฟนะครับแต่เพื่อนๆอย่าลืมถอดใส่รองเท้านะครับผมอย่าลืมใส่รองเท้า ซึ่ง เดี๋ยวจะลองกดสวิตช์ดูนะครับ อ้าวฮะ สรุปผลว่านี่นะครับผม ได้อยู่นะครับได้อยู่นะครับเปลี่ยนคอนะครับผม อ่า ซ่อมเปลี่ยนคอแล้วก็ใส่สายไฟนะครับผมนี่นะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับนี่เป็นเจ้าพัดลมที่เรา เปลี่ยนหัวมันนะครับผมที่เปลี่ยนคอมันที่มันพังนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่นะฮะ ก็ใช้งานได้ปกติครับผมอ่า นะ ยังไงก็ฝากติดตามช่องหน่อยนะครับช่วยยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดไลค์ไว้ให้เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับผมโอเคครับงั้นก็ขอบคุณมากครับไว้พบกันกับช่องตะวันออกใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม